สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปดักหนูครับผม คลิปนี้ เจ้าของนาบอกมาเมืองครับ ไม้เก่าเฮาเนี่ย ไม่ ห้อยหนูเลียน ห้อยหนูเลียนจนเปลี่ยน ทางหนูเนี่ยพี่น้อง ลุยบ่บอกไร นี่คำแล้ว ผมมาคำ รถยางหัวครับผม ปลายางรถอยู่ว่าหัน ใส่ได้ซ้ำใดก็ได้แล้วครับใส่ซ้ำนั่นล่ะ <laughs> มันคำ มานี่เที่ยวได้บักคนแดงใจวาย พอดีเจ้าของนาเพิ่นที่ตัดหญ้าเพิ่นเลยบอกว่าไปดักหนูออกแน่ว่าซั่น พุ่นสร้างต่อไปพุ่น บักคนแดงใจวายเฮา โลกุกกัว โอ้ ไปยากแต่พี่น้อง หนูมันเรียนอยู่ทั้งไต่ พุ่นควยหนูอยู่พุ่น โอ้เหยียบมุนเมดล่ะ โอ้โห คือควยหนูขาต่ำเลยพี่น้อง มึง ควยหนูขาต่ำ เอา ใส่คือเก่าแหละ ไปขอจัดการกัน ขอใส่ก่อนไม่ได้คำ หลังสุดท้าย พุ่นไปใส่อยู่พุ่น ฟังนี่บ่ทันใส่เลย กลับเมิดก่อน เอากลับไปใส่อีกหม่องนึงอยู่ แล้วมื้ออื่นเช้าเอากลับมาเพิ่มอีกครับ พี่น้อง มาคุย มีขวยอีกเพิ่นเผาครับทุกคน เดี๋ยวมืออื่นมาใส่เพิ่ม เพิ่นเผาสะ ที่เขาได้บักขนแดงใจไว ถูกใจน่าหล่อนนะล่ะพี่น้อง เพิ่นเจ้าของสาเพิ่นบอกมาครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิตัดแล้ว เฝ้ามาใส่ได้พะนะ นี่สิผมมีหม่องใส่ ใจดีครับพี่น้อง บอกให้มาดักหนู <coughs> โอ้มองบักขนแดง ไฟไหม้ พ่อจะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังเลยนี่ แจ้งสว่าง สิค่ำคำ พอบักหำไปฟังลำ เขานำเมียอยู่ทางบ้าน เขานำเมียอยู่ทางบ้าน สมมุตินามตามท้องเรื่อง โตข้าพเจ้าเองนี่ไม่นามว่า ท้าวกำมือดำ คือเก่าแล้วพี่น้องครับผม สองมือดำๆคูรูคีรีคู่นี้ สิพาพี่น้องมายามหนูณดินแดน อันกว้างใหญ่ไพศาล แห่งป่าหิมพานต์แห่งนี้ <laughs> ไปลุ้นกัน7-8หลัง เจ้าของหน้าว่าเพิ่นสิเผามื้อนี้ครับก็เลยต้องได้เก็บออก บ่ได้แซ่ดอกพี่น้อง ถือว่าถือก็ต้องเก็บออกครับ เพิ่นกวักมือเอิ้นมาใส่เมื่อวานนี่ ผมใส่ไว้กลับไว้อีกหม่องนึงอยู่เด้ กวักมือเอิ้นมาใส่ก็เลยมาใส่ครับ ว่าเพิ่นสิเผาแล้ว พอมาใส่หนูออกเนี่ยพะนะ โอ้มันได้ถือบ่ นั่น มันเอาถุงมาเก็บข้าว บ่ถือครับผมบ่เข้าซ้ำ มีหนูบ่นี่ ที่ซื่อๆอยู่แต่พี่น้องครับ ทางแลนก็งามอยู่ เหยียบพุ่นเบิดละ ทางแลนมันนะ โอ้ยมันบ่มีหนู มันมีห้อยมากินเลยนี่ เสียเข่าทิ่มซื่อๆพี่น้อง หนูว่าเขามา โอ้ยเดี๋ยวหนูเนาะโอ้หนูตะขาตำ ถือจ้ครับพี่น้อง เดี๋ยว ขอจัดการกัน ในตัวหนึ่งยังดี ตัวงามอยู่เด้หนูขาตำ มันเลียนอยู่นี่ มาแล้วต้องเป็นกล้วยหนูขาตำพี่น้อง เดี๋ยวขอจัดการกันครับ ตัวงามอยู่ตัวใหญ่มันล่ะ หนูขาตำพี่น้อง ว่าแล้วต้องเป็นขวยหนูขาตำนี่ ใส่หมู่บ้านนี่ หนูกะ ทางหนูกะหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันสิเผาเหรอครับ มันสิเผาสางเหรอมันสิเฮ็ดให้มันเปลี่ยน สิหลังเดียวไอ้เดียวล่ะนี่เมิดเหรอ สุดท้ายแล้วครับ โอ้ยหนูน้อยไม่กิน อะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเสริมกันแล้วกัน สั้นๆครับผม เก็ตหลังหนึ่งตัวนี้ ใส่เสียไม่ได้หรอก เจ้าของหน้ามันจะเผา อยู่ว่าหมานอยู่ครับหนึ่งแต้ม นี่ครับผม ข้ากับแจ้งเลยได้พี่น้อง ตัวใหญ่มันล่ะนี่ ตัวใหญ่หนูขาต่ำนี่ หนูชนิดนี้ ขนสีออกท้องๆจังหน่อย ตัวซ้ำนี่แหละครับผม ไปขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คือเก่า บ่มีทางพลาดดอก